สูตรแอปไฮโลลื่นๆตัวนี้จะเป็นรูปแบบรีโมทนะครับ ก็คือใช้มือถืออีกเครื่องหนึ่งเป็นตัวสั่ง แต่ว่า ผมจะเขียนให้สั่งโดยวิธีการกดเคาะหน้าจอนะครับ แบบว่าเราไม่ต้องดูหน้าจอใช้การสัมผัสในการสั่ง ประโยชน์ก็คือเวลาที่เราเป็นเจ้าคนเดียวเนี่ย เราสามารถแตะ กดเองโดยไม่ต้องให้คนอื่นสั่งให้ครับ เหมือนเราทำงานคนเดียวได้ครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับ ขั้นแรกนะครับ ผมก็ลงแอปรีโมทในตัวเครื่องสั่งในนี้ก่อนนะครับ ผมก็กดเข้าไป กดเข้าไปเนี่ยมันจะเป็นหน้าจอดำๆครับ มันจะเหมือนเครื่องปิดอยู่ครับ ผมจะขอวางนะครับ อันนี้จะเป็นเครื่องสั่งนะครับ เราไปลงในเครื่องมือถืออีกเครื่องหนึ่ง อันนี้เป็นตัวเล่นนะครับคราวนี้จะมาลองทดสอบในการสั่งให้ดูนะครับ อันนี้ขอเปิดก่อนนะครับ ผมลุกกดเขย่าครับ ผมจะเอา 11 11 นี่คือกด 3 ครั้งนะครับ กด 1 2 3กดสั่งไป 3 ทีจะออก 11 นะครับ ไปเปิดฝาครับ นี่ครับเห็นไหมครับออก 11ผมจะลองเขย่า เราจะลองสั่งตองนะครับ ตองต้องกด 4 ทีนะครับ ครับกด 1 2 3 4 เปิดนะครับ ตอง 1 ครับ เดี๋ยวลองสั่งตองใหม่นะครับ 1 2 3 4เดี๋ยวไปเปิดจะออกตองนะครับ เห็นไหมครับตอง 4ต่อไปจะลองสั่งคู่ครับ คู่จะกด 5 ทีนะครับ 1 2 3 4 5มันจะมีเหมือนกัน 2 ตัวนะครับเดี๋ยวลองเปิดดู เห็นไหมครับคู่ 1ต่อไปลองสั่งสูงมั่งสูงก็กดทีเดียว ปุ๊บอันนี้เปิดฝาจะออกสูงนะครับ ออกสูง เขย่าครับ 1 2ลองเปิดฝาครับจะออกต่ำครับ เห็นครับออกต่ำ ต่อไปลองสั่ง 11 ใหม่ครับ กด 3 ทีนะครับ 1 2 3 เปิดฝาครับ ออก 11 นะครับ นี่ครับ 11 คือในตอนใช้งานเนี่ยเราก็ถือมือถือไว้มือหนึ่งครับหรือไว้ในกระเป๋าก็ได้ครับ พุทเขาเขย่าเสร็จเราจะสั่งให้ออกแล้ว11 แล้วกดใช้นิ้วโป้งครับ แตะ 3 ครั้ง 1 2 3แล้วก็สั่งไปจะออก 11 ครับ ลองเปิด ออก11อ่ะ สมมติเราสั่งมั่งเจ้าเขย่าปุ๊บ เขย่าก่อนเปิดแล้วก็สั่งครับตอนนี้เราจะเอาตอง เรากดไปเลยครับใช้นิ้วโป้งกด1 2 3 4คราวนี้ตอนสั่งเนี่ยเราไม่ต้องดูนะครับเราก็ถือมือถือนี้ไว้ในมือ คราวนี้เราไปเปิด จะออกตองนะครับ เห็นครับตอง5เอาใหม่ต่อไปผมจะลองสั่ง11ใหม่ผมก็เขย่า11ที่กด3ทีผมก็เคาะ1 2 3นี่ครับ กด3ทีกดเคาะหน้าจอไป3ทีครับแล้วแตะแล้วตัวที่เล่นในวงเนี่ย ไปเปิดเนี่ยเห็นครับจอ11ก็ ตัวสั่งนี้ก็จะเป็นหน้าจอมืดๆอย่างนี้เลยนะครับเพราะว่า จะได้ดูเหมือนว่าเครื่องปิดอยู่ครับแล้วก็ เหมือนเราแค่ใช้มือแตะๆเอาครับเราไม่ต้องดูครับเหมือนเรา อาจจะวางไว้ที่อื่นหรือถือมือถือไว้หรือให้คนอื่นถือครับแล้วก็กดที่หน้าจอเอาจะเป็นการสั่งครับ โดยที่แอปเนี่ย แอปตัวเนี้ยมันจะผมจะทำลงไว้ในเครื่องสั่งครับเป็นอย่างนี้ พอกดเข้ามาแล้วเนี่ย มันก็จะเป็นแค่หน้าจอมืดๆครับไม่มีอะไรเลยครับจะเป็นสีดำๆเลยครับ ไม่ได้เบ่งบอกว่าเป็นตัวสั่งเป็นตัวอะไรครับแค่ เราเปิดตัวนี้ไว้แล้วก็กดสั่งเอาครับมันจะไปขึ้นหน้านี้อ่ะ เดี๋ยวลองดูให้ดูอีกทีนะครับผมจะลองสั่งตองกด4ครั้งครับก็แตะ1 2 3 4อ่ะ แตะ4ครั้งก็ไปเปิดจะออกตองครับเดี๋ยวดูนะครับ เห็นครับตอง5ครับ หรือถ้าต้องการกำหนดยังไงก็บอกผมได้ครับตรงนี้มันเขียนโปรแกรมเปลี่ยนได้เช่น กด1ครั้งให้ออกอะไรกด2ครั้งให้ออกอะไรกด3ครั้งให้ออกอะไรกด4ครั้งให้ออกอะไรก็คือ จะกด5ครั้ง10ครั้งให้ออกอะไรก็กำหนดได้หมดเลยครับแต่ว่าเราต้องจำให้ได้นะครับ ถ้าเกิดสนใจสูตรตัวนี้ก็ทักเข้ามาพูดคุยได้นะครับตัวนี้ใช้กับไฮโลลื่นๆนะครับหรือจะไปประยุกต์ใช้กับแอปตัวอื่นก็ได้นะครับเทคนิคนี้ครับเทคนิคการ กดหน้าจอโดยที่เราไม่ต้องมองจอครับ
สำหรับลูกค้าที่ต้องการติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับนี่ครับอันนี้เป็น ID Line ผมนะครับ ก็ถ้าเกิดสนใจยังไงก็ทักเข้ามานะครับอันนี้ Line ผมนะครับ ID ก็คือ MDT1986 ครับ